ดูกันต่อครับ กับทีมงานเสี่ยไวครับผมปลูกอ้อยครับ รถไถเสี่ยโอครับ ปลูกไปด้วยรดน้ำไปด้วยครับ น้ำใกล้จะหมดเลยยกดำเลยครับ รถหกล้อคันนี้ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ210แรงครับรถนอกครับนี่ ส่วนรถไถนี่95ครับ หางเคเค บ้านโป่งครับ นี่ครับ เป็นปลูกร่องคู่ครับ ร่องคู่ น้ำปุ๋ย ห้อยออกร่องคู่เลยครับ เอา จะหมดแล้วครับห้อย พอดี ที่มัน ไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผมนี่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมครับ ก็เลยต้องยก มาสุดตรงนี้แล้วก็ยกกลับมาครับผม นี่ครับ ยกกลับมาต่อครับ จะได้ไม่มีเศษครับ ครับขับเคลื่อนสี่ล้อครับคันนี้ น้ำจะหมดครับยกดำช่วยครับ อ้อยก็จะหมดเหมือนกันครับ ต้องยัดคู่เลยครับ จอดแล้วครับ เหลืออ้อยอีกนิดนึงครับ M9540 ถ้าจำไม่ผิดนี่หางนี่ยกได้3 ตัน 9ครับ ที่ปลายหางครับ น่าจะใส่ประมาณไม่เกียร์หนึ่งก็โลซีแล้วครับนี่ 95 นี่ ผมก็ใช้ 95 เหมือนกันครับ ใช้มา รถเกือบ10 ปีแล้วครับ แต่คันนี้นี่ ยังดูใหม่เลยครับ เอาห้อยหมดแล้วครับ ปิดน้ำครับ คือมึงน้ำมึง <laughs> มึงน้ำมึงว่ายังหลายวะ มื้อนี้เอาให้เสียเลยบ่เสียไว้
เจ็ด โรงงานสวยบ่เจ้า3 โมงกว่า
เสร็จงานปลูกนี่ไปใส่ตัวนี่
โอ้ยไปกี่ว่าให้เขา
เสียไว้อีก
ใส่รถ
งานคือหลายเด้อ ได้หยุดน้ำพอบ่นี่ ผมมี ไปเอารถหมดแล้วเอานั่น ไป เดี๋ยว ไปเอาน้ำครับอันนั้นก็ไปใส่อ้อยเหมือนกันครับ ไร่ละ800เลยติแม่นเสียไว้เบาถือว่า น้ำเนี่ย โอ้
ต้องไปถามของคุณเบิ้ง
<laughs> เพื่อเพิ่นสิลดเพื่อเพิ่นสิลดลงเหลือ300เอาเลย <laughs> น้ำด้วยครับคันนี้วิ่งตามรถ ไปเลยครับ